ขอต้อนรับเข้าสู่ Widiland นะครับผมคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการอัปเดตของเกมนะที่ทาง dev เนี่ยเขาจะทำการอัปเดตในวันที่ 28 นะครับผมเรามาดูกันนะว่าการอัปเดตในวันที่ 28 เนี่ยมันมีอะไรนะครับ ก็ มันน่าจะมีอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละนะครับผมผู้เล่นไม่รู้ว่าทราบกันหรือยังเนาะผมก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันนะครับผม เริ่มกันเลยนะครับผม การอัปเดตของวันที่ 28 นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะมีการเพิ่มเลเวลของ Widian เข้ามานะครับผมจากเดิมสูงสุดจะอยู่ที่เลเวล 5 นะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นเลเวล 6 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของเก่ากันนะว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเค ปึ๊บ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือของเก่านั่นเองนะผู้เล่นก็จะเห็นนะครับผมว่า เลเวล 0 นะครับจะได้ 50 เหรียญนะครับผมเลเวล 1 แต้ม Hash Point เนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 นะครับแล้วก็จะได้อยู่ที่ 300 เหรียญ WSO นะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผู้เล่นจะเห็นนะครับผม ไม่รู้ว่าตรงนี้จะเห็นหรือเปล่านะขออนุญาตนะ โอเค นี่ผมจะเปิดหน้านี้มาเลยแล้วกันเนาะจะได้เทียบกันได้ง่ายๆนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ ไม่รู้ว่าถ้าเทียบอย่างนี้ผู้เล่นจะเห็นกันหรือเปล่านะครับ อันนี้คือของใหม่นะครับนี่ตารางของใหม่ตรงนี้นะครับผม ที่แทรกเข้ามาก็คือ Widian Level 1เนี่ย Hash Point นะครับจะอยู่ที่ 500 นะ จะอยู่ที่ 500 นะครับผมแล้วก็ เหรียญที่จะได้ก็คือ 150 เหรียญต่อวันนะครับ ก็จะแทรกเข้ามานะทีนี้ของเก่านะครับผมของเก่าเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,000 Hash Point ใช่ไหมเขาก็จะเลื่อนขึ้นมาเป็นระดับ เลเวล 2 แทนนะครับ ส่วนของการได้เหรียญต่อวันก็ยัง 300 เท่าเดิมนะครับผมเขาจะแทรก แต้ม Hash Point มาอยู่ที่ 500 แต้มนะครับ แล้วก็จะได้ผลตอบแทนที่ 150 เหรียญต่อวันนั่นเอง ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการสนับสนุนผู้เล่นที่ ต้องการที่จะลงทุนนะครับแต่ว่า มีทรัพย์น้อยนะครับผมก็จะสามารถได้ ผลตอบแทนที่มากขึ้นนั่นเองนะ จากเมื่อก่อนนะครับผมผู้เล่นเนี่ยจะต้องใช้ ระดับ Hash Point อยู่ที่ 1,000 นะครับ ถึงจะเลื่อนระดับได้นะ เดี๋ยวนี้ ถ้าหากว่าเป็นวันที่ 28 เป็นต้นไปนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้ 1,000 แล้วนะ ใช้ 500 ก็ได้ เหรียญเพิ่มแล้วนะครับ 150 เหรียญต่อ 1 วันนั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่า ถ้าหากว่า dev เนี่ยเขามีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับ เราจะใช้วิธีไหนที่จะได้แต้ม Hash Point 500 นะครับผมแบบคุ้มค่าที่สุดนะ คุ้มค่ากับการลงทุนที่สุดนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับไปที่ Marketplace นะครับผมแนะนำเลยนะว่าผู้เล่นนะครับควรที่จะซื้อ land 3 ที่ดินนะครับผมจะคุ้มที่สุดนะ เอาละ เรามาดูกันนะครับผมเริ่มแรกนะครับผม land ที่ผมอยากแนะนำนะครับให้ข้ามไปที่ Desert เลยนะครับผมเพราะว่า land ที่ชื่อว่า Cropland นะครับผม ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันเป็น land ฟรีนะครับ land ฟรีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับเขาแถมมาให้อยู่แล้วนะอันนี้นะครับตั้งแต่เริ่มเล่นเกมเนาะ ก็จะเป็น land ในส่วนของตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูกันนิดนึงนะว่าไอ้ Cropland เนี่ยมันคือจุดไหนนะครับ นี่นะครับผมนี่นะ Cropland ก็คือ land ที่มีบ้านของเราปลูกอยู่นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องซื้อนะเราข้ามไปที่ Desert เลยนะครับ โอเคเนาะไปที่ Desert นะครับผมขออนุญาตเปิดเครื่องคิดเลข2ตัวนะครับผมโอเค ก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายนะก็คือแต้ม hash point นะครับผมส่วนเครื่องคิดเลขฝั่งขวาก็คือราคาที่ดินของ land นั้นๆนะครับผมก็ราคาเหรียญ WIDIT นั่นเองนะ เราจะไปที่ Desert นะครับผมแล้วก็เอาราคาถูกสุดนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค มาดูกันนะครับผมก็ ราคาถูกสุดอยู่ที่410เหรียญนะครับก็ไปเลยนะ410เหรียญนะครับผมแล้วก็hash point อยู่ที่140นะครับผมโอเค ต่อมานะครับเราก็ไปที่D land นะครับD land โอเค hash point อยู่ที่220นะครับผม บวก220นะครับเป็น360แล้วนะแล้วก็ราคาของ land นะครับ ราคาของ land อยู่ที่840เหรียญ ถัดมานะครับผมก็สุดท้ายละ Foreign Land นะครับ โอเค Forest Land Hat Point ก็จะอยู่ที่ 320 นะครับผมนี่เห็นไหม แค่นี้ผู้เล่นก็ขึ้นระดับ1 Widian แล้วนะครับผมมันเลย 500 Hat Point ไปแล้วนะ แล้วก็ราคาของที่ดินนะครับอยู่ที่ 1095 เหรียญนั่นเองนะครับ ก็จะใช้เหรียญ VDIT ในการเพิ่มระดับนะครับผม เพิ่มระดับมาเป็น 500 Hat Point นะ ใช้เหรียญ VDIT อยู่ที่ 2,345 เหรียญนะครับผม เสร็จแล้วนะเราก็มาที่ Market Cap นะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะราคาเหรียญ VDIT นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่1เหรียญนะครับผมเท่ากับ 1.71 บาทนะ โอเคแล้วก็คูณไปเลยนะครับผม1.71 นะครับ ปึ๊บ ก็จะใช้เงินทุนอยู่ที่ 4,000 บวก นะครับผม อันนี้คือเงินบาทเรียบร้อยแล้วนะ 4,000 บวกนิดๆนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะ ผู้เล่นก็อย่างที่เห็นนะครับผมเนี่ยดูจากกราฟได้เลยนะพอมีการประกาศแบบนี้เข้ามานะครับผมก็เริ่มมีการเก็งกำไรเหรียญ VDIT กันแล้วนะครับก็ไม่รู้แหละว่าจะเป็นยังไงนะ พอถึงเวลาวันที่ 28 เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าราคาเหรียญมันจะพุ่งสูงกว่านี้หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ผม คิดว่ามันน่าจะ ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับผมก็คืออยากให้ผู้เล่นเน้นไปที่เรื่องของที่ดินนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ในแลนด์ของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วนะ ในความที่เรามีที่ดินนะครับผม พอเรามีที่ดินเยอะขึ้นอย่างนี้นะครับเราเกิดความหลากหลายนะครับผมนี่นะ เราเกิดความหลากหลายนะครับในช่อง Achievement เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเก็บเหรียญมันได้นะครับผมเพราะว่าที่ดินแต่ละที่ดินเนี่ยมันสามารถที่จะปลูกพืช หลากหลายชนิดได้นั่นเองนะ เราก็จะสามารถเก็บ achievement เก็บเหรียญของตรงนี้ได้เราจะได้กำไรส่วนนี้เข้ามานะครับผมทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของผู้เล่นละว่าจะขยันมากขยันน้อยยังไงเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับผม ส่วน เรื่องของ พนักงานนะครับ คนงานของเรานะอันนี้ผู้เล่นก็พิจารณาเอานะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะครับผมแต่ผมแนะนำเลยว่าที่ดินแลนด์นะครับสำคัญมากๆนะเพราะเราจะได้ผลผลิตที่มีความหลากหลายนั่นเองนะถ้าหากว่า เราซื้อแต่คนงานอย่างเดียว แต่ว่าผลผลิตนะครับผมมันไม่ได้มีความหลากหลายเลยผลผลิตออกมาได้เร็ว แต่มันไม่มีความหลากหลายก็ไม่มีประโยชน์นะครับผมและเราก็ไม่สามารถที่จะเก็บเหรียญ achievement ได้นะ ถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยไปเน้นเรื่องของ land ก่อน แล้วค่อยมาจัดการ พนักงานชาวสวนของเรานะครับ อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับณเวลานี้นะ โอเคครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ